ในบ้านมีลูกสองคน แต่มีที่เรียนแค่ที่เดียว น้องสาวใจดีก็ยกให้ฉัน ส่วนตัวเองก็ไปรับลูกชายหัวหน้าหมู่บ้าน ในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ ฉันใส่เสื้อเก่าปั่นจักรยานไปโรงเรียน ส่วนน้องสาวก็สวมชุด แต่งงานสีแดงสดถูกนำตัวเข้าบ้านสองชั้นหลังเดียว ในหมู่บ้าน พอเรียนจบมัธยมปลาย ฉันก็ไปทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้างหาเงินจ่ายค่าเล่าเรียน ส่วนน้องสาวท้องโตมาก อวดอ้างว่าพี่คะ เรียนมากก็ไม่เท่าหนูได้สามีดีๆในอนาคต พอฉันเรียนจบหาวิทยาลัย ก็พาผู้ลงทุนกลับบ้าน หัวหน้าหมู่บ้านดีใจมาก ฉันเปิดประตูต้อนรับด้วยความหวังว่าจะหาเงินมาช่วยชดเชย และปลดปล่อยน้องสาวที่คลอดลูกสาว สามคนยืนอยู่กลางทุ่งนาและตะโกนด่าลั่น มองไปที่นักลงทุนหนุ่มที่แต่งตัวเรียบร้อยข้างๆฉัน ดวงตาของเธอก็แดงก่ำด้วยความอิจฉา ช